ผ้าใหม่เหรอคะ
ที่เอามาประกบกัน เอาผ้าใหม่กับผ้านี้มาประกบกันเลย แต่ผ้ามันขึ้นมาก
เฮ้ย
อุ้ยพอนางเอกช่องพอนางเอกช่อง เดี๋ยว
ตัดไหม
จริงน่าสวยจริง
สวัสดีครับ
นึกว่าใคร วี เออไล่ไม่เออเลิศเลิศ
ใหม่นี่ก็ได้ใหม่
สีส้มสวย สีส้ม
พี่ตั้นขึ้นราคาเหรอ
ไม่ราคาปกติ
เอ้าเหรอ แบบเบนไปซื้อน้ำผู้ใด
ไม่มันตัดดำ
ไม่ส้มผู้หญิงมันตัดดำเลยงาม
ไม่หนูยังไม่มีสีส้มเลย ก็ยังไม่
อย่าลืมนะใส่แบบเอา
แก้วแก้ว
ดูยัง
แก้ว ไม่ ส่งแม่เหรอ
ใส่แบบสดๆนะ
ว่า
อันนี้เรา
เดี๋ยวมาเก็บ
ครับก่อนพ่อกัน ที่ สีบานเย็น
ชุดสีฟ้าไปไหนแค่ส่งสีฟ้าไปเอา เอ้ย ผมก็อยู่ไปแล้วเจอที่หน้าเวทีหมอลำ
เจอกันนู่นนะคะที่มีสีแดงเยอะมากก็เลยไม่ตัดยังไม่ตัดสีแดง
สวัสดีครับไอ้รถเมย์อยู่ไหน
รถเมย์สั่งอีกแล้วบอก
ไม่จางสั่งผ้าข้างหลังเพิ่ม
โอ้ย
พี่ลบฉบับเม็ดเท่าไหร่ ฉบับแท้
ตอนนี้ที่ไม่แน่ใจว่า55หรือ56ราคาไม่ลง
มันก็บ่เกินนั่นเด้ล่ะ
ราคามัน
เอออีเวนมาซื้อ
สุภาชัยซื้อ58 ทุกร้านเลยนะทุกร้านเลยนะถาม58
ว่า หนูก็เลยว่า
ซื้อได้แค่55
ที่จริงอะราคา
แล้วยิ่งถ้าแบบว่าเป็นแบบ
ตั้ง700 เมตร
รอหมายถึงว่าชุดที่สีแดงนางทำสีแดงที่ตั้งแต่ที่ไป ถ้านางแบบว่าสั่งแบบรอสักอาทิตย์นึงอย่างเงี้ยราคาจะถูกกว่านี้อีกหมายถึงว่าสั่งไว้ก่อนปั๊บแล้วรอของเข้าถูกแต่ถ้าสั่งแล้วเอาเชียวอ่ะมันก็จะแพงกันบาทนึง
อ๋อ
มันมียี่ปั๊วนำเข้ามา
เอ้าทำไมซื้อ58
ก็นางไม่ได้ถามพี่เนาะนางเอาชุดไปนางไม่ได้ถามว่า
ไม่บอกมาทักถามเลยเ
ไม่ได้ถามพี่แล้ว
แต่ว่าเย็บเสร็จแล้ว
แยกกันนะ
สีขาว
อ๋อใช่ใช่
แล้วก็เป็นตลอดกัน
700
เป็นตะซอยไปเรื่อย
800 เมตรฉบับหมดเลย
ไปเคยโต
เอาไปบ้านนี่มันเป็นมีไปเล่นอยุธยา
นั่นแหละก็คิดว่า
พี่เคยเจอแพงสุด
50ขึ้น
อยุธยา อุ้ยเดี๋ยวก็มี แต่ว่าอย่างโควิดมาอีก
โรจนะ เพราะว่ามันเป็นหมอง
ไปเลยใช่ไหม
ไม่ได้ไปเลยไปชุมแพ ใช่แต่ก็เลยชุมแพไปก็จะเป็นเลย
ก่อนเลย
เดี๋ยวนี้นะ
ไปคุยกับโจดีกว่า
เราเคยวินมา เราเคยวินมา
อะไรนี้
บอวีนประมาณเซลเลยเคยเป็นเซลเลย
ที่หนูเสีย มันดาเธอเสีย
หลายปีแล้ว
ดาววังไหน ผู้เด็ดไปดา
แอนสีกับนวลบ่เนี่ย เป็นบอ
เขาไปชื่อสิกนวลแล้วเขาสวยกว่า
เขา ไม่ยืนเบบัง
ตั้งสมัยแข้งทักษะคุณแม่
มาเอาใส่วัด
ใส่วัดอยู่ไหน
อุ้ยใส่วัดอยู่กลางรถไปเอาให้พี่หน่อยเร็ว
โอ้ยน้องอ้วนอยู่แล้วค่ะพี่จะมาทำไซส์ S ไม่ได้นะคะ
ข้างหน้ารถใช่ไหมพี่รถ
ไซแอน
เอาอย่างน้อย
อุ้ยน้องผอมลงนะ
ช่องไหนจ้า เห็นไหมน้องหอมลงใช่ไหม
สวัสดีครับ พี่สวัสดีครับโอ้ย
ผอมลงไหมอ่ะ ผอมลงแล้วไม่ผอมลง
เท่าเดิมเท่าเดิมใช่ใช่ผอมไหม
ผอมแล้วผมลงแล้ว
สนุก
ขึ้นช่วงหนาคักแน่เธอเดือนหนึ่งทุกท้องอีกนะคักแน่แต่
อันนี้ช่องไหนเนี่ย
ฮะ
อันนี้ช่องไหนเนี่ยครับ
เดี๋ยวเรากลับไปเอา
ช่องเมก
อ๋อ
คอยน้องที่ช่องเมก
อ๋อ
สาวเล่าไต
อาบน้ำแล้วก็ออกไป
ไป
เดี๋ยวจะไปแวะรับเบนซ์ที่โคราชเพราะว่า มันขอตีรถกลับไปน้ำเขาก็ขอใจ สิกลับขอนแก่น อีหยัง แต่มันยากขนาดอยู่คนละคณะแล้วก็ยากกูข่อยคือเก่า
ลูกใส่แอรดีเนาะ
น้อง ลูกข่อย
อย่ามายุ่งกับของฉัน
เนาะ
นี่ก็เตรียมตัวจะนอนแล้วเหมือนกันขึ้นรถนอน
ฝันดีนะคะเดินทางปลอดภัย
จ้า เอาอีกแล้ว
คันไหนก็ขอให้ปลอดภัยทุกคันเลย
ไปเลยใช่ไหม
ไม่ได้ ไม่ได้ไปเลยไปชุมแพ
ไปไหนนะ
ไปชุมแพไม่ได้ไปเลย
ไปชุมแพ พรุ่งนี้ไปชุมแพ
ขึ้นรถดีกว่าทางนี้ดี เนาะ อ่ะบ๊ายบายเจอกันเดิน
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
ทางปลอดภัย
ขอบคุณพี่เอครับเดี๋ยวเจอกันนะครับ นี่อย่างไร
ใบใหม่เหรอ
เป็นรอยเหรอ
ทำไมก็เหมือนแบงค์พันเนาะ
ฉันก็ได้จ้ะ
เหมือนแบงค์พันอ่ะ
ฉันไปกดมาวันนี้
หรอ
มันออกมาฉันก็เลยเอ๊ะ
หนูอยากเห็นแบงค์พันมากเลย
แบงค์พันยังไม่มีใครเห็นแต่ว่าแบงค์ร้อยฉันไปกดมาเนี่ยหน้าเซเว่นเนี่ย
แบงค์พันเป็นปกปฏิทิน
มันเป็นสีมันสวยเนาะ
มันแบงค์พันเลย
ใบพันมันเหมือนปกปฏิทินเลยอ่ะ
แบงค์ร้อย
อืม
นี้ผมสวยๆ
พูดถึงแบงค์ร้อยกับแบงค์พันหน่อยเอาแบงค์ร้อยก่อน
หน้าบอลมากเลยนะแบงค์พัน
แบงค์ร้อยมันเหมือนใบพันแต่แบงค์พันมันเหมือนหนังสือสวดมนต์ยังไงไม่รู้
แบงค์พันที่เป็นโฉนดที่ดินน่ะ
มันเป็นยังไงอ่ะ
อะไรเป็นอย่างเงี้ยเหมือนไหม
เนี่ย
มันปีปีเหมือนฝ่ามือสองอันอย่าง
แล้วเราก็นึกว่าแบงค์
นี่ไงแบงค์พัน
เงี้ย
คือปฏิทินอยู่บ่
นี่ไงแบงค์พันอยู่
เมน แล้ว คือฉันต้องซื้อกระเป๋าใหม่หรอ
เออเออ
กระเป๋าเงินฉันต้องซื้อกระเป๋าใหม่หรือว่าพับเครื่องแล้วก็เหียดใส่กระเป๋าทีหรือยังไง
สวนวินกแก้วมาโคง
เบาๆเนาะ
เธอเป็นคนที่น่ารักมาก
โอ้อันนี้ลายผ้าไหม เราบอกว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่มีแบบพี่มีแบบเสร็จแล้ววะ
ไม่ใช่นะนี่เด็กออทิสติกอันเนี้ย
สวย
สวยเนาะสีฟ้าสวยนะ
ใช่
สีฟ้าสวย
เออเอาน้ำลายด้วยน้ำลาย
เออน่ารัก
ขอน้ำลายเยอะหน่อย
สวยมาก มากค่ะ
ว่าสิมาเบิงยางดี
เอาก็เล่ากันนัดพอดีเนาะเขาได้อันนั้น
ว่าเดี๋ยว
ไม่แอนเพิ่งสั่งแล้วว่าแกก็รับปากว่าเดี๋ยวพี่ทำไปให้เลย
ยูทูบเต็ม
เพราะว่า
อุตส่าห์ก่อนจะมาฟังแวบ
โบเวนหรอกที่แรกมันก็สิแล้วก็2-3 มื้อก็หน้านี้แต่ว่าคนปักเนี่ยเพิ่นไปงานศพ
อ๋อ แม่นบ่ เออเข้าใจอยู่เข้าใจว่าคือแบบบางทีมันบ่ได้ตรงตามเวลาเฮาเพราะว่ามันมีหลายขั้นตอนก็แกเคยเล่าให้ฟัง
ๆมือนี่ใส่ก่อนชุมแพมือนี่ชุมแพ
แมนมินิเป็นน้ำลานน้ำพับจริงๆมันเป็นวันว่าง
ไปหลังหม้อนั่นไปหลังหม้อคือเก่าน่ะ
มันเป็นวันว่างแต่ว่าเขาก็จะรับงานให้เราอย่างนี้แหละก็กับมันก็ไม่ว่างเนี่ย
ไปบ้านหลังที่สอง ได้เข้าไปดูว่าหลังหม้อ
ขอไปเที่ยว ไปอยู่
จะถ่ายรูปน้องมาตัวบัก
มาเร็วใช่นี่ดีแฟตนี่ดี
บูดโพดเพราะว่า
เกาเตะ
บ่ได้เกาเลยว่าบ่มาทำแตงโต
อ๋อ เราเอาไปแต่งเอาขอบคุณค่ะตอนนี้ก็มาอยู่น้ำพี่หนุ่มที่ลบ
ถ้านานไม่ว่าเสามาได้เพียงนี่บอกแอมซีกันว่า
เออ
จากวีนมัน
ถ้าโดนแล้วตั้งแต่
ตั้งสมัยเด็กน้อย
หลายปีเติบ
โอ้ยขั้นอยู่ตาเราจะหน้าเหมือนแบบอะไรหลายปี
หลาย
ตั้งแต่อายุ
วัดป่าแม่คนไปพูด
20 21
หนูอยู่เกษตรแม่
22
ไทย
ที่ไปเรียนรู้วัดป่าแบบนี้
อ๋อ
สะโพกนี่เอาสัก
นั่นแหละ
โอ๊ย
หลวงปู่ต้นบุญ
ไปหันดูไม่
สงสัยต้องไปแล้วล่ะไปอีหลีไป
แม่น
กันแกล้งก็ดีดี
เออมีแต่คนแซวว่า ไม่หมายถึงว่าคนนั่นหูจักแต่ว่าคู่เอมันผู้ใดแต่ว่าบ่เคยเห็นตัวแท้ๆไหม ไม่แย่น
ก็
คู่บีนั่นเขาไม่ได้เป็นคู่บีเด้คู่เอ เขาเข้าใจว่าคู่บีเป็นคู่เอ
นี่ฟั งวันนี้มี FC เข้ามาหา นั่งอยู่ตรงพ่อยยุทธตรงเต็นท์ขนใช่ไหม อ้าวครูเอสวัสดีครับแต่เราอะยกมือไหว้เขาแล้ว
ค่ะ
แต่เราอะตาเราอะไม่ได้มองเขาแต่ตาเราอะมองแดนเซอร์ที่กำลังจะขึ้นเต้นแต่มันขึ้นไม่ทัน
อืม อืม
แล้วช่วงสายช่วงนั้นอะมันเป็นช่วงที่ว่าเรากำลังแบบ
กำลังแบบ คิดอยู่
มึงเห็น
เออ
เพลงอะไรอย่างเงี้ยคือแบบจะ มือนี่ไปอย่างงี้นะแต่ปากนี่ไปแต่ นางก็เลยว่าเดินหายกันเลยเดินหายพอหันมาอ้าว แยกเลยนะมากัน 3-4 คนเดิน คือเรากำลังแบบองค์ลงใส่เด็กพอดีว่าเพลงขึ้นไม่ทันเพลงมันขึ้นไปแล้วแล้วขึ้นไม่ทันอย่างเงี้ย มาเห็นจังหวะ moment ที่แบบว่า กำลังพ่นไฟใส่แดนเซอร์พอดีแล้วหลายคนที่ว่าเข้ามาไม่ได้เข้ามาเจอ กลางทางหรือไปเจอกลางตลาดเหมือนเมื่อวานที่เราไปเล่นเมื่อวานเนาะมันมีตลาดข้างหน้าเนาะมีแบบว่าสินค้าอยู่ข้างหน้าก็ไม่กล้าเข้ามาทักนะแต่เข้ามาคอมเมนต์เข้ามาคอมเมนต์ว่าเจอนะเข้ามาทักมาหาเนี่ยเจอว่าเจอแต่ไม่กล้าคุยไม่กล้าทัก
กลัว ไอ้ครูเอเป็นคนลักษณะแบบนี้ลักษณะแบบนี้คือครูเอเป็นคนพูดฉะฉานพูดอย่างนี้ผงผางแบบนี้ค่ะแต่ว่าจริงใจดีไม่มีอะไร
กลัว เออ เลอ เลอ
จริง
เออ
ว่าใจดีก็น่ารักเห็นไหมล่ะ ช่วยเหลือคลิปนั้นก็คนดูเยอะแล้วก็ขอบคุณ
แต่คลิปนั้นอะไม่แต่คลิปนั้นอะบางคนบอกว่าเราอะ
เตรียมกัน
เตรียมกันเพื่อจะสร้างคอนเทนต์ไม่นะบอกเลย
ไม่ขำเลยเอาจริง
ใช่ไม่
คือเตรียมอะเรื่องอื่นดีกว่าสิมาเสียงท่องกันเนี่ยยังไม่เข้าใจ
ใช่
ไม่มันหายจริงๆหายแต่ว่าหนูคิดว่าไม่มีใครเก็บได้แล้วเลยอะถูกไหม มัน
แล้วบังเอิญดีใจ
เอวเข่า
จะว่า ไม่รู้สิว่ามันเป็นของอรดีพอดีเนาะ
อืม
มันก็เลยดีใจว่า เราได้แบบได้แกล้งละอย่างน้อยก็ได้แกล้งแบบ มันเป็นอะไรที่ชิ้นใหญ่แล้วเราก็ได้แกล้งเหมือนบอสโจอะ ตอนที่ครูเอจะเอาบอสโจเนี่ยไม่มีใครสามารถที่ทำบอสโจได้นะมีครูเอคนที่ทำได้
อืม
นางถึงยอมแบบว่าไม่น่าเชื่อว่าครูเอจะแกล้งนางได้อันนั้นของบอสโจครูเอแกล้งนางว่าลากกระเป๋ากลับบ้านอันนั้นน่ะ
อืม
นางกระสับกระส่วนแบบเป็นเรื่องเป็นราวแต่บังเอิญโชคดีที่อังเปาถ่ายคลิปไม่ทัน อังเปาไปเห็นครูเอที่บ้านอังเปาบอกอ้าวเห็นโพสต์กลับ ก็เลยบอกจุ๊ๆอังเปาเข้ามาก่อนอังเปาไปเอาปลาร้าไงเข้ามาก่อนเข้ามาก่อนก็เลยเล่าให้อังเปาฟังเจอเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะอังเปาก็เลยอ๋อแล้วให้อังเปาโพสต์อังเปาก็เลยช่วยโพสต์อีกบังเอิญหนุ่มโจมาพอดีมาจอดเหมือนตำรวจวิ่งไล่จับโจรอารมณ์นั้นเลย
อืม
แต่นางเข้ามาก่อนเราไงแต่เราวิ่งหนีนางเพื่อจะแอบแต่แอบไม่ทันไงแต่บังเอิญอังเปาก็เลยเอาโทรศัพท์ขึ้นมาให้แม่โดมมาถ่ายคลิปไม่ทันถ้าเกิดว่าอังเปาไม่ถ่ายนะวันนั้นน่ะ ไม่รู้เลยว่า เป็นยังไง
อืม
นึกออกไหมแล้วเวลาหนุ่มโจแกล้งใครอ่ะเหมือนเราอ่ะไม่ได้เล่นโซเชียลเหมือนนางไงไม่ได้เล่นหนักเหมือนนางอ่ะนางก็แบบว่าบอกพี่น้องให้พี่น้องรู้ว่าเรากำลังจะแกล้งคนนี้แต่เราไม่สามารถบอกได้ถ้าเราบอกเราโพสต์ไปปุ๊บหนุ่มโจเห็นไหมเห็นเพราะฉะนั้นอ่ะ
อืม
แกล้งคนเนี้ยลำบาก
ฮ่า
ยากมากๆก็เหมือนอันเนี้ย พอได้มาเราก็จะคืนแต่คืนยังไงให้มันแบบว่า ให้มันดูแบบว่า
ก็ เออให้มันดูมีอะไรหน่อย
จริงๆอ่ะถ้าเกิดว่าครูเอไม่ได้แจ้งทางบอสมาตอนเย็นอ่ะครูเอเอาไปคืนเองอ่ะมันจะไม่แบบว่าคนก็จะไม่รู้แล้วไม่เซอร์ไพรส์แบบนั้นอันนี้ก็เลยตัดสินใจเดินไปบอกบอส
อืม ไม่ทุกวันเนี้ย หน้าเวทีก็ยังแบบว่าได้แล้วใช่ไหมทองได้แล้วใช่ไหมอะไรอย่างงี้นะ
แล้วตอนนี้ไม่ใส่แล้วใช่ไหม
ไม่ได้ใส่ <laughs> ยังไม่ได้เอาไปเปลี่ยนค่ะยังไม่มีเวลาไปเลย เดี๋ยวต้องรอก่อนแป๊บนึง
ไปเปลี่ยนเราไม่ต้องเอามาใส่แล้วเพราะวัน
เก็บไว้
ในวันหนึ่งถ้าเกิด ไม่ใช่เราเจอหรือว่าไม่ใช่คนในวงเจอเป็นคนอื่นเจอมันก็ไม่รู้เขาจะเอามาคืนเราหรือเปล่าเนาะ
ใช่
เก็บไว้ดีแล้วไม่ต้องเอามาใส่ไม่ต้องเอามาใส่
ดีแล้วค่ะ ผู้นอนคันไหน
มันอันตรายครูจะคอยเฝ้ารถผู้หญิง
อ๋อ
ครูเอ๋ก็จะเป็นรถผู้ชายเซตบีแม่โดมจะเป็นผู้ชายเซตเอแล้วก็มีหมอลำและอีกเซตหนึ่งก็จะเป็นพวก
ค่ะ
เซตรวมก็จะเป็นแบบเด็กแดนเซอร์อีกเซตหนึ่งคุม
อืม
ก็จะคุมกัน
แล้วถ้าเซ็ตผมล่ะครับ
เดี๋ยวครูเอดูแลพิเศษ
อ่า
เนาะโอเค
เสร็จผม ได้ทัน
นะโอเค
ค่ะ
บ๊ายบายโชคดีเลยครับ
ครับ
เจอกัน
วัดแล้วใช่ไหมคะเรียบร้อยขอบคุณพี่โด
เรียบร้อยแล้ว คิดถึงนะรักเหมือนเดิมนะ
ขอบคุณ
สู้ๆนะ อวบขึ้นจริง
สวัสดีครับ
จริง
จริงแต่พี่ขยับหน้าอกมาให้แล้วแล้วก็เอวเท่าเดิมไม่เอวไม่เอาขึ้นสะโพก37
ใช่ไหม ใช่
แต่
ไปนอนกับนวล
รู้สึกว่าจะมีน้ำไม่นวลช่วงนี้
ใช่ มันกินข้าวแล้วก็นอนที่รถ
ได้ได้
กินทุกวันตอนเช้า
ได้ ได้เจอกันน้องรัก
ได้ค่ะ เฮ้ย บ้ากินเออกินอยู่ ไม่เอา จะไปไหนอ่ะ
จะไปกินข้าวแล้วก็กลับบ้าน
ก็แวะกินแถวเนี้ย ร้านข้าวต้มได้ไหมอ่ะ จริงๆเขาไม่ไหวแล้ว เฮ้ยเขาสิบอกให้ฟัง ไปขึ้นทางนู้นไหม ไปขึ้นทางนู้นไหมล่ะ
สั่นเติมนะ
บ้านนี้เขาสิเปิด GPS แบบใด
บูติ
บูติก
ฉันเคยก็ได้
โอ้ ยแอร์เย็น อยากสิบอกว่ามื้อนี้เฮาโหบอยู่ทั้งหาน
ฉันก็ได้แบ่งไม่
มันนั่น
ติบ ติบติบ
บ่ทันได้กินข้าวแหม แล้วบัดนี้ ที่แรกก็ว่าแม่นเจ้าของอะนั่งซื่อๆแล้วก็ลุกขึ้นเร็วเร็วแหม บัดนี้ย่างมาสิไปยืนฟ้อน
มืดตึ๊บ
มัน
เคยอยู่
ยังบ่ได้นะ
เนียน
ขามันยังบ่ได้นะบัดนี้บ่ก็กลับไปวัดเลยจับ ไว้บ่ไว้บ่ก็เลย พอตั้งสติได้ก็เลยย่างออกมาข้างเวทีเลยมาถอดรองเท้าออกขาสั่นบัดนี้
คือเขาจ้องแบบว่าอันไฟโดนนะ
แม่นแล้วบัดนี้อัน
ร้อนลุกขึ้น
บัดนี้อันว่าสิว่าหยังก่อ พ่ออันย่างเข้ามาแล้วมันเป็นเพลงสุดท้ายแล้วเนาะแม่พรเตยแล้วแหม ก็เลยเอออดเอาข้าวเดียวจั่งซี้นะ มันสิแล้วแล้ว แม่นบัดนี้ก็เลยอั่น มันบ่ได้หิวเนาะแต่มันต้องกินน่ะเข้าใจไหม ไม่กินเมื่อกี้อะข่อยกินมาม่าได้สองคำแม่นบ่ บัดนี้มันบ่แซ่บก็เลยว่าบ่กินบัดนี้เลยไปกินปิ้งไก่ปิ้งไก่มันก็โครงไก่เนาะเจ้าซื้อโครงไก่มาแหม
มันหวานจะซื้อ
เดี๋ยวข่อยก็กินนั่นข้าวเหนียวอั่นคำซ้ำเนี่ย สองสามคำ แล้วบัดนี้เพิ่นก็ว่าเตยลาแล้วข่อยก็เลยขึ้นไปเพราะว่าข่อยก็บ่ทันได้มีเวลากินข้าว บัดนี้นั่นล่ะ ร้องเพลงบัดนี้ร้องเพลงช้าบัดนี้
โอ้ยเราเห็นจ้าจะยังรุ่น
โอ้
แต่ยังรุ่นอยู่
บัดนี้
ใช้พลังหลาย
อันนี้แหมเขาเอิ้นอิหยังเกาะ มืดเขามืดเขาไหม นี่จับแขนในวัดเลยเสียงก็สั่นเพราะเสียง
วีดีตอนนี้ เราประทะ
ตาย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 เงินก็อยากได้เพิ่นก็เดเงินให้ว่าซั่นเนาะ
เนียนคืออันคุณเพื่อนแต่โอ้ย
เงินก็อยากได้ โอ้ยตายขอโทษด้วยค่ะพี่น้อง เพราะว่าเดี๋ยวนี่ก็คือดมยาแบบโอเคดีขึ้นแล้วแต่ว่าขายังบ่มีแห้งนะคะก็วินวินอยู่ กะมันหลายๆอย่างอ่ะทบกันมาเนาะร่างกาย เราต้องนี่ขนาดกินแบนกินหยังด้วยนี่ โอ้ขี้ตมเหรอ โอ้ลูกสาวแม่ เดินทางปลอดภัยบัดนี้เฮาก็สิเดินทางกลับ ขอนแก่นค่ะที่แรกว่าสินั่งเครื่อง หลายๆคนแบบว่า มันเป็นการ save เจ้าของนะคะ นั่งเครื่องเนี่ยมันสิบ่เมื่อยส่ำนั่งรถประหยัดเวลาแต่ว่ามันก็เสียเวลานำ เสียเงินแพงกว่าแต่ว่า ก็มีค่าซ้ำกันกับเติมน้ำมันล่ะพี่น้อง ค่าตั๋วก็ได้ ค่าเครื่อง ก็ฮอดเร็วขึ้นเนาะบ่ต้องมานั่งรถจังซี้นะบัดนี้ ก็เลยว่ามันก็เลิกเร็วอยู่เราก็จั่งซั้นเราก็ขับรถกลับ โลดนำกันโลดก็นอนทางหลังเอาแต่ว่าสิกลับไปอาบน้ำก่อนอยู่ห้อง อาบน้ำใส่ชุดนอนหอมๆสระผมก่อนบ่ได้สระผม3 มื้อแล้ว
มันยังแปลงมือ
จริงๆแล้ว <laughs> อี
เรียนมันยังไม่วิ่งผม
ไม่ผมอ่ะเราสระทุกวันไม่ได้นะคะเพราะว่าหนึ่งผมแมนหนามากสอง อีหยังก็ อันเฮ็ดผมซุมื้อ มันก็ เฮ็ดผมยากอะฉีดสเปรย์ซุมื้อจริงๆมันต้องสระแหละเพราะว่ามันจะทำให้ผมเรา คือเนี่ยปัญหาก็คือว่าแอนเป็นคนผมหนาแต่ว่าผมแอนร่วงเยอะมาก เพราะว่าสเปรย์ มันนี่ขาดไหมเพราะว่าสเปรย์เนี่ยมันบ่ควรที่สิแบบอยู่เทิงหัวเฮาโดน
เป็นทั้งคืนทั้งวันเนาะ
ๆแมนบัดนี้
มันดู
ล้นก็ล้นหลดมันบ่ได้มีผลอีหยังขนาดล้นหลายก็ยังหนาคือเก่าอยู่ อีหลี เฮ้ยมันก็แลกกันเนาะพี่น้องแลกกันกับ หน้าที่การงานของเรานะคะนี่แหละ เพื่อความสุข ของพี่น้องสู้ของทุกคนขอบคุณทุกคนที่ ติดตามนะคะเดี๋ยว วันจริงๆวัน เนี่ยซีฮอตเนี่ยเสาร์เนี่ยวันที่14เนี่ยคือมันเป็นวันหยุดก็คือเป็นวันเดินทางกลับของสมาชิกวงนะคะที่วงงานวงไม่มีเราก็รับงานผับนะคะพี่โจก็สิรับงานผับให้ ในช่วงในมือที่ว่าง ก็คือ นี่แหละ ก็เป็นวันพักของทุกคนแต่ว่าเราก็ไม่ได้หยุดนะคะเพราะว่า ตามคำเรียกร้องของแฟนๆนะคะมีงานดีกว่าไม่มีงานทำนะคะ เราก็คิดไปในแนวนั้นเนาะจักหน่อย หาโควิดมาสิเฮ็ดจั่งใด แต่ว่ามีแผนสำรองแล้วโควิดมานี่คือน้ำพริกกากหมูโรงงานน้ำพริกกากหมูเราต้องเปิด แล้วก็
ลอยรถ
ที่สำคัญคือ เฮาสิเฮ็ดช่อง YouTube นี่ล่ะมี YouTube อยู่พี่น้องบ่ได้ซีเรียสดอก คือถามว่า ลำบากไหมก็ช่วงที่หาเงินนี่ก็เก็บไว้เก็บไว้ค่ะเก็บไว้เพื่อฉุกเฉินแบบนี้ล่ะ เก็บไว้เพื่อฉุกเฉินแล้วก็ เอาไว้ถ้าใช้ยามมื้อบ่มีงานเฮ็ด ก็สิไปอยู่ทง ก็สิไปหาปลูกผัก เฮ้ย คิดแล้วก็แบบ วันนี้ก็ ถ่าย YouTube เนาะเนาะเย้ย ตอนที่เฮาเฮ็ดอันน้ำพริกกากหมูเฮาก็บ่ได้มีช่อง YouTube บ่ล่ะ ไปแล้วนะคะพี่น้องฝากติดตามแล้วก็ฝากให้ทุกๆคนที่กำลังดูคลิปนี้นะคะ กด ติดตามแล้วก็กด Subscribe แอนอรดีลำเพลิน Official ด้วยพ้อกันขอนแก่นเด้อจ้า บ๊ายบาย ไปกินข้าวก่อน พอละ